กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับสู่ช่อง mtogame อยู่ผมเกมใหม่สโตร์ไทยล่าสุดมีภาษาไทยด้วยนะครับผม ก่อนจะไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้านมาท็อปอัพนะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องท็อปอัพนะ มีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมไม่ว่าเป็นเกมในสโตร์ไทยใหญ่มีหมดทุกเกมนะไปดูได้ที่ www หลักของเรานะ otopup.com นะมีเกมอะไรรับเติมบ้างในสโตร์ไทยนะฮะอาทิเช่น Genshin Impact Honkai Star Rail นะ TOF นะฮะ แล้วก็Solo Leveling นะ PUBG แนว FPS ทุกเกมนะ Valorant และอีกหลายเกมมากมายนะแล้วก็ Black Clover นะตู้ใหม่มาแล้วก็ไปเติมร้านเราได้นะเพจก็ O Top Up นะแล้วก็ทักมาที่เพจจะมีแอดมินคอยบริการสะดวกทางไหน LINE แอด Facebook เว็บไซต์นะทักมาได้เลยครับจะมีแอดมินคอยบริการอยู่นะครับเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง O Top Up นะครับผม มาแล้วครับผมงานดีสโตร์ไทยเปิดจริงแล้วนะฮะ ไอเดนงานดีจัดทีมต่อสู้ RPG มาแล้ว เนี่ยผมก็ซอยยิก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 เลยนะครับผม ไม่หลบด้วยฮะยืนนิ่งๆเลย นี่ครับซอยยิกยิกไปเลยนะผม เอาตัวฮิวไหมหรือจะเอาเล่นแท้ง เล่นนี้ดีกว่าเนาะหัวแดง เอาแล้วครับผมก็ได้นักรบมาจากไหนไม่รู้ครับเต็มไปหมด โอ้ดูอะสัตว์ประหลาดตัวเดียวแห่แย่งกันตีดูดิ โอ้โหมันหลายคนขนาดนั้นเลยวะเนี่ย ก็คือ multiplayer นะครับผม ช่วยกัน เรียบร้อย ไม่ตายก็เหลือเชื่อครับดูดิ แห่กันมาเป็นฝูงเลย เฮ้ย มันลุกขึ้นมาอีกแล้ว โอ้บอสไม่ยอมตายแน่ เฮ้ยอย่าบอกเราตายหมดทุกคน แล้วใครไปต่อสู้อยู่ข้างหน้า <laughs> เอาเวรกรรม อันนี้โปรแกรมจะลองมันตั้งปุ่มให้เลยนะครับ เราไม่ต้องไปตั้งเนี่ยครับ แล้วเหลือใครไปอยู่ข้างหน้าวะเนี่ย เรียบร้อยเดสมอลเล่นะฮะ ไม่ต้องอ่านนะครับผม skip ไปเลย ทำไมค้างเหรอ หรือว่าค้างนะผมเอาครับเปิดมาแล้วครับวันแรกรับไปประมาณ 3,000 เพชรนะครับผม นี่ทำ quest ตามที่เขาบอกในซ้ายมือ ในขวามือก็ ไปที่ทุ่งคริสตัลนะเพราะว่ามีโหมดเดียวที่เปิดตอนนี้ ก็ไปด่าน 1-1 ครับผมของจริง ลุย ไอเดินงานดีครับผม สลับตัวละครเล่นได้นะครับนี่ผมจะเล่นเป็นดาบก็ได้ แต่ธนูก็ยิงมันมากนะผมนี่ธนูนะครับผม สลับได้นะครับเดี๋ยวก็มีตัวเพิ่มขึ้นมาอีกนะ เดี๋ยวลองปรับภาพดูก่อนเนาะ โอ้ต้องปรับภาพสูงแล้วครับผม เอฟเฟกต์เสียง เปลี่ยนภาษาได้นะผูกบัญชีได้ ตั้งค่าเองอัตโนมัติ เอาลุย นี่ปรับภาพสูงสุดแล้ว เฮ้ยเราเล่นธนูนี่หว่า ให้เพื่อนเราจัดการไปครับ นี่เราเล่นธนูเราต้องฉีกออกมาสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวเข้าไปในรัศมี ระยะประชิดนะฮะ ใช้การยิงไกลให้ได้ผลได้เปรียบ หน้าจอสะเทือนด้วยนะครับเวลายิง <laughs> โอ้โห กดชิปนะครับดัดหลบนะครับผม นี่ฮะ ม้วนตัวหรือจะเปลี่ยนปุ่มก็ได้เป็น spacebar ก็ได้เนาะ เราจะเจอบอสยังไงวะเนี่ยนี่ไง กดลูกศรตรงนี้ครับผมเจอบอส ใช่ไหม รวมมันจะตีอัตโนมัติ นี่มีท่าไม่ตายด้วยครับผมยิงธนู รวมมันจะเจอบอสเองวะ เดี๋ยวรอเกมมันแนะนำเนี่ยนี่กดซ้ายมือ เพิ่มไป10เลยครับผม เอา20เลย ไม่ได้นะ เงินไม่พอ ก็เป็นไอเดนเก็บเวลจากทีมต่อสู้นั่นแหละครับเก็บเวลไปเรื่อยๆในทีมน่าจะมีการเปิดกาชาแล้วเปลี่ยนตัวละครแล้วก็มีหลายโหมดนะฮะ เยอะแยะมากมายนะครับผม เนี่ยโหมดเพียบเลยภารกิจนู่นนี่นั่น ฮีโร่สิ่งมีชีวิตช่องเก็บของ จัดอันดับผ่านพจนาคมอัญเชิญร้านค้า หลายอย่างอยู่ครับผม ฮีโร่เวลเพิ่มขึ้นไป กดที่ฮีโร่ครับตรงนี้ง่ายๆภาษาไทยแล้ว เขาให้เลเวล16อ่ะ อันนี้คืออะไรวะ ยังสร้างไม่ได้นะ ตอนนี้เก็บของใช้เพชรไปก่อน ฝึกอารมณ์ Attack Level 5เอา10ไปเลยดีกว่านะผมเนาะ เงินมันไม่พอครับผมพยายามอย่าใช้เงินมากนะ เนี่ยตายเลยอัพไม่ทันนะผม มีการตายด้วยเมื่อกี้อัพไม่ทัน อัศวินตรวจสอบการเติบโต เดี๋ยวไปอัพเยอะครับผม defense นะฮะอัพไป ให้เท่าไหร่วะ5เหรอ กำจัด monster 30นะทำตาม quest ซ้ายมือดีกว่าอย่าทำเกินนะผม เงินเราจะไม่พอแล้วก็จะสู้ ศัตรูไม่ได้ด้วยนะฮะ ความแข็งแกร่ง5นะครับผม เคลียร์ทุ่งคริสตัล 1-3 เนี่ยประมาณนั้น นี่เราจะตายหรือเปล่าพี่ทำไมฮิวไม่ฮิววะ ดูดิ แทงกระดาบเราแม่งไม่ไหวอะ ฮิวแล้ว ฝึกอบรมนะ ไหนวะ แล้วก็ กำจัด monster 30 ก็ยากเอาเรื่องนะอันนี้ไม่ใช่ว่าง่ายๆจะผ่านได้เลยนะครับ ต้องอัพให้เร็วด้วย ตรวจสอบร้านค้านะผมเปิดแล้วนะก็จะเปิดระบบเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะอันนี้ได้ 50,000 เอ้ย500ตรวจสอบกล่องจดหมายนะครับมีอะไร โอ้โหกุญแจกับเพชร 80,000 เลยนะ Attack 10ครับผม มันดีนะกดแล้วมันเข้ามาให้เราอัพเลยนะครับผม ตรวจสอบบัตรผ่านนะครับผม Battle Pass นั่นเองนะ นี่ต่อไปก็กำจัด monster นะ ไม่ต้องห่วงนะเรา auto แล้วมันจะมีท่าไม่ตายให้ยิงด้วยนะ เดี๋ยวคงจะมีท่าไม่ตายมาเพิ่มนะให้เลือกใช้ อันนี้ก็อัพไปเลยครับผม10อันนี้ก็ถ้ามีเงินเหลือก็อัพ10ไปเลยครับผม โอเค ก็ไอเดนเก็บเวลงานดีครับฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะไม่พลาดเกมใหม่ๆก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดไว้ด้วยนะครับผม เวลาลงคลิปท่านจะได้เห็นเป็นคนแรกนะ การยืนยันของคออะไรวะ เนี่ยเหรอ ต้องได้คู่กันก่อนนะรับทั้งหมด ก็จะมีตัวละครที่ คล้ายกันเนาะแล้วก็รับของได้นะ เป็นพจนานุกรมอะไรเงี้ย นี่กำจัด monster 30 ครั้งเนี่ย ก็ไวอยู่นะเวลาเราอัพอ่ะ ก็ประมาณนี้ครับเกม แล้วก็ระบบเปิดเรื่อยๆก็มีโหมดเยอะแยะมากมายนะฮะก็เล่นไปเรื่อยๆเพลินๆนะจัดทีมต่อสู้ภาษาไทยนะครับผม แนว idle นะเก็บเวลนะเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม